สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับจ่าสิบเอกร้อยพันหมื่นแสน snownoi no1 เหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ซอมบี้ในตอนนี้ทำให้เราหาซื้อแอลกอฮอล์ได้ลำบากมาก เราก็เลยจะมาทำแอลกอฮอล์เองนะคะ ซึ่งนั่นก็คือไวน์แดง และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ ก็จะมีน้ำ แล้วก็น้ำองุ่น แล้วก็ยีสต์นะคะ และก่อนอื่นเราจะมาชั่งน้ำหนักยีสต์กันก่อนนะคะ ซองนี้มีน้ำหนัก ห้าจุดเก้า กรัมนะคะ ซึ่งเราจะใช้แค่ครึ่งซองนั่นก็คือประมาณ สามจุดห้า กรัม วิธีปลูกยีสต์นะคะ เราก็จะใช้เทยีสต์ครึ่งซองลงไปในน้ำเปล่านี่นะ อุณหภูมิห้อง อ่ะ สามจุดห้า กรัมนะ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ และเราจะใช้น้ำเปล่าจำนวน สาม ลิตร กับน้ำองุ่นเข้มข้น หนึ่ง ลิตร ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะทำการคนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ สามสิบ นาที ลำดับต่อไปเราก็จะมานำน้ำองุ่นที่เราเตรียมไว้ เอามาเทใส่ในถังนี้ เรามาถึงขั้นตอนสำคัญกันแล้วนะคะ นั่นก็คือการใส่ยีสต์ลงไปนั่นเอง และสิ่งนี้มันก็เรียกว่า airlock นะคะ เนื่องจากยีสต์มันจะปล่อยอากาศออกมาตลอดนะคะ เราก็จะทำการติดเจ้าตัวนี้ที่เรียกว่า airlock เขาจะทำให้อากาศออกมาแต่ว่าอากาศไม่สามารถกลับเข้าไปใหม่ได้ มา เราจะใส่ลงไปเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการทิ้งไว้อีก สิบสี่ วันเรามาเจอกัน
Two thousand years later.
นี่ก็ผ่านไปแล้วนะคะ สิบสี่ วัน เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อืม กลิ่น กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมองุ่น แล้วก็จะมีฟองๆขึ้นมา อย่างที่เห็นเลย เราลองมาเทวัดค่าแอลกอฮอล์ด้วยไฮโดรมิเตอร์อีกครั้งนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาที่เราเทน้ำองุ่นออกมานะคะ มันก็จะมีฟองๆ แล้วก็มีเหมือนแก๊สอะเหมือนน้ำอัดลมนะเราว่า อันนี้ก็คือการที่มันมีฟองแสดงว่ายีสต์มันยังทำงานอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการน็อกยีสต์โดยการเทใส่ขวดและเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก่อนอื่นเรามาวัดค่าแอลกอฮอล์กันก่อนเลย อันนี้กันหกนะคะ เราก็จะเทหนึ่งร้อยมิลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการวัดด้วยเครื่องไฮโดรมิเตอร์เหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงก็ไปดูได้ที่คลิปนี้ มา เรามาเริ่มกันเลยนะ แอลกอฮอล์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ จากอันนี้ที่เราเทไปเมื่อกี้นี้ รสชาติมันก็เป็นน้ำองุ่นน่ะ น้ำองุ่นที่มันเหมือนจะมีแอลกอฮอล์นิดหนึ่งอะ แบบแทบไม่รู้สึกอะ แทบจะรู้สึกไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเทใส่ขวดแล้วก็ไปแช่เย็นนะคะ ก็ถือว่าการทดลองวันนี้สำเร็จนะคะ เราก็จะทำการเทใส่ขวดที่เตรียมไว้แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะ เอาไว้กินวันหลัง เดี๋ยวเราก็จะเอาจุก จุกไวน์เขาเรียกว่าอะไร จุกคอกที่มันเป็นไม้ๆมาปิด แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สโนว์ด้วยนะคะ ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆที่อยากให้ทำหรือว่ามีอะไรอยากท้าก็จัดมาได้เลยนะ คอมเมนต์ข้างล่างนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า